เยอะจะหลุด ปล่อยไม่ได้เลยช่วงล่าง
แต่มันแบกหินมากไงวะ กระเป๋าอะ ไอแพด
เดินกัน เดินเดินกันไวเลย คนแก่ตามไม่ทัน มาตั้งเมื่อวานแล้วตั้งเมื่อวาน
สวยๆสักรูปสิ
เอาถ่ายแล้วถ่ายวิดีโอเลย ถ่ายรูปให้แล้วด้วยอ่า ไปดูในมือถือเลยมือถือเปิดดูได้ไหมล่ะ พอดีเขากำลังซ่อม